ในคลิปนี้นะครับผมพี่จะพาทุกคนมาดูเซิร์ฟเวอร์แนว Pixelmon นะครับผมนั่นก็คือเซิร์ฟ Fancy Pixelmon นะครับผมซึ่งภายในเซิร์ฟนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับผมเราก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยพี่ขอบอกทุกคนก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยมีบุคคลปริศนามาอัดคลิปกับพี่ด้วยนะครับผมเป็นบุคคลในตำนานเลยครับผมเป็นบุคคลในตำนานของทีมงานพี่นะบอกไว้ก่อนไม่ใช่แบบคนอื่นคนไกลนะครับผมโอเคเราพูดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่นะครับผมพี่เบต้านะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Fancy Pixelmon นะครับผมเป็นเซิร์ฟแนว Pixelmon อีกแล้วครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบช่องพี่เนี่ย Pixelmon ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับคนแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมพี่ไม่ได้มาคนเดียวครับผมปกติเวลาพี่ไปเซิร์ฟแบบโปรโมทเซิร์ฟอะไรเนี่ยพี่จะไปคนเดียวใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเรามีแขกสุดพิเศษครับผมเป็นคนที่200 ล้านปีจะโผล่มาทีนึงครับหายไปนานมากกว่าจะกลับมาเนี่ยคือใช้เวลาแบบประมาณ200 ล้านปีอะทุกคนซึ่งมาเดี๋ยวเราเชิญพบกับพี่คนนี้เลยครับผมนั่นก็คือ
ดื้อดื้อดึง ดื้อดึมดึมดื้อแต่เดี๋ยวจังหวะนี้ไปถ่ายไปตัดเป็น slow motion รอๆนะเออเออ
เหนื่อยคนตัดอีกแล้ว โอเคครับผมนั่นก็คือพี่น้ำชานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า
ครับสวัสดีครับ
เราไม่ได้แบบมาอัดคลิปด้วยกันแบบ2คนนานเลยนะพี่เป็นแบบหลายปีนะหลายปีเลยนะ
นาน นานมากนานมาก
ขอบอกก่อนนะครับทุกคนใครที่ไม่รู้จักพี่น้ำชานะครับก็ไม่ต้องรู้จักครับผมมันไม่จำเป็นที่ต้องรู้จักมากครับผม
อ้าว
หยอกเล่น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 ก็คือผมเนี่ยพาพี่มาแบบมาเดินดูเซิร์ฟ Pixelmon พี่เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันแบบมันน่าสนใจมากพี่ผมเลยอยากให้พี่แบบมาดูไงในฐานะที่พี่แบบอาจจะไม่ค่อยได้เล่น
เออ
Pixelmon มากไง
โอ้ใช่พี่ไม่เคยเล่นเลยปกติพี่
แต่ว่าขอย้อนกลับไปนิดนึงสำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่น้ำชานะครับผมพี่น้ำชาเนี่ยเป็นคนแรกๆที่อยู่กับพี่มาตั้งแต่พี่เปิดช่องเลยคือเป็นแบบเอาง่ายๆคือเป็นรุ่นลุงใน Discord ของพี่เลยนะครับผม
โอ้ฝากตัวด้วยอะไร
โอเคพี่มา
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
โอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะพามาดูในเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งในเซิร์ฟนี้เนี่ยพี่ขอบอกทุกคนก่อนว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันต้องลงตัวเกมนะผมซึ่งลิงก์ตัวเกมพี่แปะไว้ด้านล่างแหละ
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันดีกว่าพี่จุดแรกเนี่ยพอเราเกิดมาเนี่ยเราจะเกิดกันตรงนี้แล้วก็มันจะมีของเป็นกระเป๋าเป็นขนมปังเป็นเอ้ยไม่ใช่ขนมปังเป็น
ใช่ตรงนี้ อ่าอ่าอ่า
potato ขวาน pickaxe แล้วก็
อ่าฮะ
potion แล้วก็อันนี้เป็นแบบเขาเรียกยังไงอันนี้เขาเป็นแบบเวลาแบบ battle อะพี่มันจะสามารถชุบโปเกมอนได้ item ตัวเนี้ย
อืมที่ชุบโปเกมอนอืมอืม
แล้วก็มีเมนู
แล้วก็มีโปเกบอลมี
มีสมุดเมนูด้วยนี่มีรองเท้ามีโปเกบอลให้16อันสมุดเมนูเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นการ
อืม เมนู รองเท้า
warp ครับทุกคนเป็นแบบพวกข้อมูลต่างๆของพวกเราแต่ไอตรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่พาไปดูก่อนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูภายใน spawn กันก่อนดีกว่าว่าที่ spawn เนี่ยมันมีอะไรบ้างเมื่อทุกคนเข้ามาซึ่งจุดแรกเนี่ยที่ผมสังเกตนะพี่ คือ spawn เขาเนี่ยมันดูแบบดูชิลๆนะมันดูชิลดี
ก็เป็นเหมือน เออดูโล่งๆดี
ไหนดูซิตรงนี้มันมีอะไรมั่ง
แล้วก็มีเหมือนตรงนี้เหมือนจะมีที่รักษาโปเกมอนด้วยตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆโปเกมอนไอ
เอ้ยเจ๋ง โปเกมอนเซ็นเตอร์
ที่รักษาโปเกมอนเซ็นเตอร์
แต่ตรงนี้มีอะไรตรงนี้เป็นแบบเช็ค IVS กับ V มันเป็นเหมือนค่า status ของโปเกมอนน่ะตรงนี้นี่พี่น้ำชาตรงนี้ใครที่แบบอยากได้ของฟรีเนี่ยต้องตรงนี้เลยนี่มันมี item ให้ฟรีด้วย
อันนี้ item ฟรี
มีโปเกบอลเป็นรายชั่วโมงเฮ้ยเจ๋งอยู่นะ
สมุด สมุดอืม
ได้มา 16
ได้มาอีก 16ลูกแล้วก็
ขนมปังเป็นรายชั่วโมงเหมือนเอ้ยไม่
อันนี้ก็เป็น potato อันนี้ก็
ขนมปังตลอด
ใครชอบสุ่มรายวันก็อันนี้เลย
แต่แล้วก็มีอันนี้อะไรเอ่ยสมุดรวมวาร์ป
อันนี้สมุดรวมวาร์ป
อ๋อเป็นสมุดเมนูเป็นสมุดเมนูเหมือนกันพอเดินออกมานะครับทุกคนมันก็จะเจอกับด้านซ้ายก่อนเลยเห็นด้านซ้ายก่อนเลยอันนี้น่าจะเป็น
โอ้ ภาพสวยมากภาพสวยมาก
จริงแบบ resource pack เขาอะนี่มันเป็น
อันนี้ login รายวัน
resource pack ของเขานะครับทุกค้น
โอ
แต่อันนี้อะไรเอ่ยพี่อุ้ยอะไรอ่ะ
login รายวันนะเนี่ย
อ๋อ login ถ้าทุกคน login ตามนี้อ่ะทุกคนจะได้ของตามนี้เลย
จะได้ของตามนั้น
ไหนดู ผมว่าถ้า login วันที่20อ่ะผมว่าโคตรดีเลยมันจะได้ Master Ball 1ลูกอ่ะทุกคนซึ่ง Master Ball เนี่ยสามารถเอาไปจับโปเกมอนตัวไหนก็ได้แบบจับติดแน่นอน 100% บอกเลยว่า 100% เอาไว้จับเทพอะเหมาะ
จริง
แล้วก็มีอะไรอ่ะเฮ้ยมันได้เงินด้วยนะพี่ของดีก็น่าจะเป็นแบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยของดีเยอะนะผมบอกเลยว่าผม
ใช่ใช่มีของดีหลายอย่างมากเออ
login อ่ะ ถ้า login ทุกวันนี่ก็คือรับไปเลยทุกคน
ใช่ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมก็เล่นสนุกนะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยเออ
login รายวันอ่ะ ใช่เนี่ยผมเอาเลยวันแรกโปเกบอลอีก16ลูกนี่
ใช่พี่ได้ 16ลูกมาแล้วเนี่ย
พี่ แค่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมก็มีบอลแบบเกือบ1ชุดแล้ว
เออ พี่มี
เขาแบบแจกเยอะนะ
พี่มีบอลเกือบหนึ่งชุดแล้วเป็นไงเออใช่ใช่แจกหนักมากแจกหนักมาก
เขาแจกเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปดีกว่าพี่ตรงนู้นอะไรตรงนี้อะไรข่าวสารเซิร์ฟเวอร์
ป่ะป่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นบอร์ดป่ะบอร์ด
ต้อนรับผู้เล่นใหม่ออนไลน์ครบ2ชั่วโมงรับเลยกุญแจ shiny เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเซิร์ฟนี้สามารถสุ่มโปเกมอนได้อะ
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เฮ้ยเจ๋งนะไหนลองคลิกดูซิเฮ้ย
เรา
เวลาออนไลน์ของคุณอ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยัง เรายังเรายังไม่ได้ยังไม่ได้
ตรงนี้มีอะไร เติมขั้นต่ำ100 บาทรับโปร อ๋อมันแบบต้องไปเติมหน้าเว็บ
เติมเงินเติมเงินเติมเงิน
ซึ่ง หน้าเว็บเดี๋ยวพี่จะแปะให้ด้านล่างเหมือนกันครับทุกคน โปรเติมเงินครั้งแรกขั้นต่ำ100 บาทอุ้ยพี่โอเคนะ100 บาทได้แบบ
ใช่ใช่โอ้โหโปเกบอลได้บอลในนี้ด้วย
เอ้ยนี่ อันนี้ผมว่านะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น EAP share มากกว่าว่ะ100 บาทได้ EAP share ถือว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มแล้วก็มี Lucky Egg ด้วยแถม
อันนี้ก็
Lucky Egg มาด้วย
อืมอืมมีแก่มีไข่อ่ะฮะ
ใครที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ลองมาเล่นดูครับทุกคนเดี๋ยวรู้แน่นอน
ใช่ใช่ต้องลองมาเล่นดูอะ
อาจจะติดงอมแงมเลยก็ได้ใครจะไปรู้
อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนเออเป็นเติมสะสมมาแหละเออรับไปตามขั้นตามขั้นเฮ้ย
โปรโมชั่น อุ้ยพี่มันมียอดการเติมด้วยนะนี่มันมียอดการเติมด้วยนะเฮ้ยโคตรเจ๋งอะ
ครบ 500 เออมียอดตรงนี้ด้วยเอออันนี้ขึ้นของใครของมันนี่ถ้าขึ้นของใครของมันนี่โคตรสุดยอดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าน่าจะของใครของมัน อ๋อเนี่ยพี่มันมีให้แบบกดอัปเดตยอดเติมเงินด้วยโคตรเจ๋งอะตรงนี้อะไรอะเรามาดูในนี้กันดีกว่า
เด็ดยอดเงิน หน้าตาเหมือนร้านค้า
ใช่เป็นร้านค้าร้านค้าเอ้ย
เนี่ยร้านค้าจริงด้วย
โอ้นี่ไงพี่เงินที่ได้จากเมื่อกี้ก็จะมาซื้อไอ้พวกนี้มันซื้อเป็นโปเกมอนได้ด้วยนะซื้อบอลอะไรก็อุ้ยพี่เขาขายโปเกบอล64ลูก1 บาทเอง
โอ้
เกตบอลโอ้เกตบอล1ชุดอะเกตบอล1 ชุดแค่ 5 บาท
โห เกตบอลหนึ่งชุด5 บาท
นี่มีคนขายไอ้นี่ด้วยชื่ออะไรแล้วนะ ไอ้ที่มันพัฒนาร่างจากคอยคิงอะ
คอยคิง เออจำไม่ได้เว้ย
นั่นเนี่ยโอ้ยพี่มีเกโคกาชิระด้วย30,000
มีขายโปเกมอนมีขายพวก
เออมันมีขายด้วยนี่ขายหินเมกาด้วยมีคนขายหินเมกาด้วยส่วนตรงนี้เป็นร้านค้าตรงนี้เป็น
เออมี อันนี้ก็เป็นร้านอันนี้เป็นร้านค้าปกติมั้งเออ
เก็บโอ้ อุ้ยพี่มันเขาขายเป็น
อันน่าจะเป็น
item แบบวิวัฒนาการด้วยปกตินี่ต้องหานะทุกคนปกติต้องหานะ
เออ
เนี่ยพวกหินวิวัฒนาการเนี่ยปกติต้องหานะแต่อันนี้คือแบบเขามีขายเลยชิ้นละ 2,000 เองดูดิ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มีขาย เออ
ประเด็นคำถามในใจเลยตอนนี้หาจากไหนวะหาเงินเนี่ย
ว่า นั่นดิอาจจะทำอาจจะขายของเนี่ยมันมี
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
รับซื้อพืชต่างๆนี่ไง โอ้อาจจะเออจริงด้วย
อู้พี่ หินเมกาเขาก็ขายอ่ะอันละ10,000ต่อไปไปดูฝั่งนี้กันต่อดีกว่าตรงนี้มีอะไรเป็น NPC ยืนอยู่รางวัลออนไลน์สะสมเอ้ยมีรางวัลออนไลน์ด้วยพี่อ๋อนี่ไงออนไลน์ครบ1 ชั่วโมงได้โปเกบอลอีกแล้วพี่
อย่างดีได้ตั้ง32นะ
จริง จริงเยอะเยอะมากอุ้ยพี่ได้แล้วได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
เป็นอ๋อเป็น 1 ชั่วโมง5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงพี่ยังไม่ได้
เนี่ยพี่ผม มีบอลแบบ โหเยอะมากอะตอนนี้ผมมี1ชุดกับอีก16อันแล้วอะตอนเนี้ย
เตรียมเอาไปปาหัวปิกาจู
จริงโอเคไปโซนต่อไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่าโอกาส 50% สุ่มขนาดโปเกมอนหลักอ๋อมันเป็นการแบบ
สมขนาดโปเกมอน
เหมือนสุ่มขนาดนะพี่ปกติโปเกมอนผมเนี่ยตัวมันเล็กใช่ไหมแต่ถ้าแบบเราสุ่มขนาดอะมันอาจจะแบบตัวใหญ่ขึ้นก็ได้
อ่าอ่า อืม
บอกเลยว่าแบบ <laughs> อันนี้แบบเวลาผมเล่นนะอันนี้แบบไม่รู้ทุกคนเวลาเล่นพิกเซมอนเป็นเหมือนกันไหมเวลาพี่เล่นอ่ะพี่ชอบให้ตัวโปเกมอนของพี่ตัวใหญ่ไว้มันจะดูแบบ มันจะดูแข็งเออมันจะดูแบบ
แล้วมันเรียกโปเกมอนไงวะ
กด R พี่กด R กด R นี่
เออปะปะปะ
ตรงนี้อะไรเอ่ยโห NPC เพียบ อ๋อเรียนท่าพี่มันเป็นการเรียนท่า
อันนี้คือ อ๋อ
นี่ มันเป็นการเรียนท่าแต่ว่าเราต้องใช้พวกแร่เราต้องขุดแร่มาเพื่อที่จะสามารถเขาเรียกไงนะ เพื่อที่จะฝึกได้เนี่ยมันจะมีใช่พี่มันจะมีแบบข้างๆอยู่ว่าแบบมันต้องใช้อะไรในการเรียนอะไรเงี้ยเหมือน
อัปเกรดเหรอ อ๋อ
ผมอยากเรียนท่าหนึ่งผมต้องใช้มรกต8ชิ้นอะไรเนี่ยในการเรียนอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นเหมือนข้อแลกเปลี่ยนประมาณนั้น
อ๋อ อืม อันนี้ทุ่งอะไรเนี่ย
ตรงนี้ น่าจะเป็นฟาร์มเวลพี่ตรงนี้เป็นฟาร์มเวล HP อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เป็นฟาร์มพวกไอ้นี่ไอเขาเรียกอะไรนะ
FK เย็บ
status ฟาร์ม status เฉยๆแบบเพิ่ม status ค่า speed ค่า
อืม
HP อะไรพวกนี้พี่ฝั่งเนี้ย เป็นฟาร์ม
อืม
แล้วฝั่งนี้คืออะไรอ๋อเนี่ยพี่ตรงเนี้ยฟาร์มเวลตรงเนี้ยเป็นที่ฟาร์มเวล
โอ้โอ้
โอ้โหทำไมเว้ล5แล้วมันขึ้นไป50 เลยอะ
โอ โหเวลห้าละ50เลยวะเนี่ย
บ้าปะเนี่ยแบบ แล้วฝั่งนี้เวลเท่าไหร่อ่ะอ๋อตรงนี้ก็ 50
ห้าสิบ 50เหมือนกัน
ทำไมมันกระโดดไปไกลจังอะตั้งจากเวล 5ไป50อ่ะ
นั่น ทำไมไม่ห้าไม่50 15 20เนาะ
เออจริง ไม่เป็นไรหรอกถือว่าโอเคเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะอัปเดตก็ได้พี่แบบแอดมินมาดูคลิปนี้แบบเดี๋ยวทางแอดอัปเดตให้นะครับอะไรเงี้ย
ใช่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  เออ โอ้เดี๋ยวแอดแก้ไขให้นะครับอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่มันมีเนี่ยหากโปเกมอนไม่กลายร่างมันอาจจะมี bug โปเกมอนไม่กลายร่างก็พิมพ์อย่างเงี้ยแล้วก็ตามด้วยช่องที่โปเกมอนเราอยู่ผมว่าฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไรมั้งเราทับ spawn กลับไปจุดเดิมก่อนดีกว่าพี่ทับตรงนี้อะไรเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว
อ๋อ เออน่าจะหมดน่าจะหมดแล้วเนาะเออ
หิน protect ฟรี
หินโปรเทค
รับเลย
เซิร์ฟนี้มีสร้างบ้านด้วยเหรอ
มีพี่บอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่โปเกมอนอย่างเดียว
เฮ้ยเจ๋งนะ
ตรงนี้อะไรเว้ยตรงนี้มีเดินเข้าไปตรงนี้เหรอพี่
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ระบบนี้มีปุ๊บปุ๊บเป็นต้นแบบ กลุ่มโปเกมอนเริ่มต้นและไปท้าย NPC เมื่อชนะจะได้แต้มมาปั้นทีมของคุณเองยิ่งชนะได้หลายชั้นเงินก็โอ้เหมือนปั๊มตังอะพี่เหมือนสู้เพื่อได้ตังอะ
โอ้หาตังค์หาตังค์อืม
แต่ผมยังไม่สู้ก่อนเพราะโปเกมอนผมยังเวล5อยู่เลย
อืม
ยังไม่พร้อมบวกอะ
พี่ก็เวลห้าเหมือนกันอืม
ยังไม่พร้อมบวกอะตรงนี้มีอะไรเอ่ย
ตรงนี้
ตรงนี้ไม่น่ามี
ไม่น่ามีตรงนั้นมีอะไร
ก็ ถ้าพี่ไม่ได้ ทัวร์จนครบ ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า map มันเซิร์ฟมันกว้าง
สปาค่อนข้างกว้างอืม
ถ้าพี่แบบไม่ลืมเดินไปตรงไหนก็ขอโทษนะครับทุกคนแต่พี่พยายามแบบเจาะลึกให้เยอะที่สุดนะครับผมถ้าแอดมินมาดูคลิปนี้ก็ถ้าผมขาดบกพร่องตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนผมด้วยนะครับผม เจ้าอื่นมาได้นะครับ เด็กมหาลัยต้องการตังค์ครับ โคตรออนวอนนะพี่ตรงนี้อะไรเอ่ย
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นลาน battle เล็กๆย่อมๆปะ เออเนี่ยเขา battle กันอยู่เออเออเป็น
ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะเอ้ยพี่ตรงนี้อะไรอ่ะ
ลานเป็นเหมือนอันดับเออ
อ๋ออันดับ9 ชื่อ
เนี่ยอันดับ random
ยูกิ
อันดับละ
นี่ถ้าผมขยันเล่นนะอันดับ1ต้องเป็นผมแล้วแค่นั้น ไปพี่เราไปกันต่อเขามองอะไรเราอะ
ปะปะปะ
พี่มันมีแฟชั่นด้วยเหรอ
คน นั่นดิ
ไปเราไปต่อเดี๋ยวเผื่อเราแบบลืมตรงไหนอะถ้าเราลืมตรงไหนจริงๆเดี๋ยวเราค่อยใช้สมุดในการ
เจ๋ง
teleport แล้วกันเนาะพี่ผมว่า spawn ไม่น่ามีแค่นี้ถ้าเดินตรงไปมันสุดแล้วปะ
ปะปะปะใช่ใช่ ใช่
มันสุดกับที่เราเคยเดินมาแล้วพี่เอ้ยอันนี้เราเข้ายังอันนี้เราเข้ายังพี่
หรือ ยัง
ไปดูเผื่อจะเป็นกล่องสุ่มเฮ้ยหรือว่าใช่วะ กล่องสุ่มพี่กล่องสุ่ม อ่ะพี่สุ่มเลยกุญแจที่ได้มาสุ่มเลยเนี่ยพี่ใช้ไอ้กุญแจประจำวันอ่ะผมสุ่มเลยนะปึ๊บ
เฮ้ย กล่องสุ่มประจำวัน สุ่มวันไหนวะ พี่สุ่มมาไหนอะสุ่มมาไหน
อันเนี้ยพี่ที่ผมยืนอยู่
อันนี้อะ
พี่ผมได้บอลว่ะ
โอ้โหมีเอฟเฟกต์สุ่มด้วยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
ผมได้บอลอีกแล้วพี่อ๋อเนี่ยพี่กล่องสุ่ม shiny ถ้าได้2 ชั่วโมงเมื่อกี้ก็มาสุ่มตรงนี้
เฮ้ย พี่ได้ lucky egg ว่ะ
เฮ้ยดีพี่เนี่ยพี่เนี่ยโอกาสรับโปเกมอนเนี่ยมันเป็นกล่องสุ่มโปเกมอนพี่
โอ้
คลิกซ้ายเพื่อดูรางวัลโอ้
ใช่นี่ ใช่
บอล Master Ball เฮ้ยมีโอีกาสได้
อู้ม
Master Ball ด้วย
โอ้
ตรงนี้อะไรกล่องสุ่ม
เออ
Legendary Item อ๋อเป็นพวก
เป็นแร่อืม
ไอเทม rare นะไอพวกนั้นไอเทม rare อยู่
อืมอืมอืม
<laughs> พี่มันมีเกลือด้วยดิ
ราชาเกลือ เกลือโอ้โห
อุ้ย
Legendary Pokemon โอกาส 1%ที่เหลือ99เกลือ
กล่องสุ่มเทพรองคลิกซ้ายเพื่อดูรางวัลอุ้ยพี่มันมีกล่องสุ่มเทพด้วยนะ อันนี้น่าจะต้องเติมผมว่าอันนี้น่าจะต้องเติมหรือ
เฮ้ย อาจจะเหมือนกัน
อาจจะผมว่านะแอดมินอาจจะมีกิจกรรมแจกพวกกุญแจกล่องสุ่ม
แจกพวก เออ
ผมเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้น เฮ้ยกล่องสุ่มมายาพวกโปเกมอนมายาแล้วก็โปเกมอน เทพหลัก เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าโปเกมอนมันมีเทพรองเทพหลักเทพมายา
มีเทพหลักเทพรองด้วยเหรอ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันพี่ผมก็เพิ่งรู้ผมรู้จากคนที่เขาเล่นคอนเทนต์พิกเซลมอนอะว่าไอตัวนี้มันเป็นเทพรองนะเป็นเทพมายานะอะไรเงี้ย
อืม
ตรงนี้อะไรเอ่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นแฟชั่นพี่เพราะเรายังไม่เจอแบบโซนแฟชั่นเลย
นั่นดิใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่นี่ไง กล่องสุ่มแฟชั่น คลิกซ้ายเพื่อดูรางวัล
อ๋อเป็นชุดเป็นอะไร
เหมือนน่าจะยังมีแค่อันเดียวนะตรงเนี้ย
น่าจะยังมีแต่ยังเหมือนจะมีน่าจะมีเพิ่มอีกในอนาคตเพราะว่าเหมือนจะมีชุดเดียว
ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะหมดแล้วพี่แถวนี้หมดแล้ว
อืมหมดละหมดละอืมหมดละ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าเป็นสมุดดูซิเราจะแบบกดทีละอันเลยพี่ข้อมูลผู้เล่นเว้ยพี่ผมมี100 บาท warp spawn warp world โลกสำหรับหาโปเกมอน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไปอันนี้
อ่า
เป็น warp ultra world ultra space มันเป็นเหมือนโลกอีกโลกหนึ่งอะทุกคนเพื่อแบบจับโปเกมอนพวกใครเคยดูโปเกมอนภาค Sun and Moon อะนั่นแหละทุกคน ไออีกมิติหนึ่งอะมันจะไปแบบไอโลกเนี้ยพี่บอกเลยว่าโปเกมอนอะเก่งๆแล้วก็เวลสูงเยอะบางตัวเวล 100พี่บอกเลยพี่เคยไปเล่นมา
อืม
ไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะหมายถึงเซิร์ฟส่วนตัวโอ้เนี่ยพี่โลกสร้างบ้านเนี่ยโลกสร้างบ้าน warp farm level น่าจะเป็นไอเมื่อกี้ไอตรงที่มันเป็น 5แล้วก็ warp ไป50เลย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ร้านค้ารวม quest เอ้ยเราไปดูตรงรวม quest ไหมพี่
ไปดิปะปะ
ไปปึ๊บ เนี่ยพี่บอกแล้วว่าบางอันที่พวกพี่เดินแบบเดินไม่ทั่วก็ใช้ไอตัวนี้ก็ได้ใช้เมนูก็ได้
เอ้ยตรงนี้ไม่เคยมา ใช่มันจะตกหล่น
ประวัติการเกิดโปเกมอน
รับเฟส ลงรับรางวัล quest ต่างๆรับ quest ต่างๆเพื่อรับรางวัล
ไหน
เนี่ย quest รายชั่วโมงเงินรางวัล1,500 บาท 1,500 FC อะฮะอืม
ปึ๊บ
ระยะเวลาในการทำ1 ชั่วโมงหลังจากรับ
เนี่ยเริ่ม
quest
quest ไหนผมดู quest สิ quest รายชั่วโมงกำจัดโปเกมอนธาตุน้ำจำนวน20ตัว อีกอันหนึ่งเป้าหมาย quest จับโปเกมอนอะไรก็ได้5ตัวอุ้ยง่ายนะ
นั่นสิ
ผมกดลองรับ quest แล้วโอเคผมกดรับ quest ไปแล้ว
โอเคปะ
โอเค
อันนี้ของพี่ให้จับพืชห้าตัว
โอ้โห
ไอ้ห้าตัวบ้าไม่ใช่ห้าตัวจับพืช20 ตัวแต่มันก็ไม่น่าจะหายากขนาดนั้นไหม
ตายละ ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
ว้าไป World โปเกมอนแล้วก็ไปจับจับจับก็จบแล้วมั้ง
อันนี้วับกล่องสุ่มสนามกิจกรรม AFK Zone Random Battle Out ก็น่าจะเป็นเมื่อกี้ นี่ไปแล้วไปกันแล้วสนามกิจกรรมน่าจะเป็นสนามเมื่อกี้ปะที่เขาสุ่ม
อืมอืม
Battle กันอะ
อืมลองคิดไปดูไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่กัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกที่หนึ่งเลย
อะไรอะมีคนอยู่ด้วยพี่แอดมินอุ๊ยแอดมินพี่แอดมินแอดมิน
อุ้ย
นี่อะไรอะ
สวัสดีครับขอของเลยได้ไหมครับ
น่าจะเป็นลานกิจกรรมอะพี่แบบ quest น่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
เออ เออเอาไว้คอยจัดกิจกรรมเออ
เวลาเขาจัดกิจกรรมอะ วับ AK Zone ไปพี่เราไปจับโปเกมอนกันดีกว่าไป
ป่ะป่ะป่ะ
ปึ๊บเว้ยมันเหมือนมันน่าจะสุ่มเกิดว่ะพี่ใช่ไหม สุ่มเกิดเดี๋ยวพี่ TPA มาหาผมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เติมนี้มี TPA ไหมคลิกมาปึ๊บ
ไม่ขยับ วุ๊บใครขยับเป็นเกย์อีเซียวนี่เจนี่เจเจเจ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราลองแบบเดินจับโปเกมอนสักตัว2ตัวแล้วก็ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเซิร์ฟมันแบบบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยมันดูเรียบง่ายนะมันดูไม่แบบ
ใช่ใช่ใช่
มันดูแบบสะอาดตาดีนะความรู้สึกพี่อะเซิร์ฟมันดูน่าเล่นมากเนี่ยพี่ลองจับดู เวล5เอง
จับยากไงวะ
ของพี่โปเกมอนธาตุไฟใช่ไหม
ใช่
ไม่แน่ใจว่ามันแพ้สายฟ้าอุ้ย
เอ้ยได้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่เวอร์
เอาได้เลยว่ะ
เวอร์เกิน
ทีเดียวได้เลย
เวอร์พี่เวอร์เวอร์เวอร์แล้วเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองตัวนี้เวล10ท้าทายเวล10
แต่ของพี่ต้องให้จับธาตุพืชไง
ไม่เป็นไรหรอก ติดเลยไหม2ติดเลย
ติดเลยง่ายว่ะติดง่ายว่ะ
เฮ้ยทำไมง่ายจังอะ ง่ายเกินเฮ้ยพี่ผมต้องจับอีกประมาณ4ตัวมันจะสำเร็จอีก quest เอ quest นั่นอะ เฮ้ยนี่ผมจัดเฮ้ยเอาพี่เอาไปละ
ขอดิ
ตัวอะไรบ้างเฮ้ยนี่น้องหมู
จะพิสูจน์ว่ามันติดจะพิสูจน์ว่ามันติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อยังไงผมก็ไม่เชื่อ
ก็นี่ไงนี่ไงมันก็มีโอกาสหลุดอยู่
เฮ้ยนี่ผมได้รัวๆเลยเนี่ยผมได้ตัวมาละผมได้อีกตัวละ
โอ้เวดวงดีเกิน
ผมหาแบบอยากได้แบบ
โอเคพี่ได้แล้วแต่โอกาสได้เยอะอยู่
มันดูโอกาสได้แบบเยอะอยู่นะนี่ผมเจอ
อืม
นี่เวล2เองจับเลย อยากได้นกสักตัว
โอ้ อะ มันเริ่มจับยากขึ้นเรื่อยๆของพี่
อุ้ยพี่ผมได้อีกแล้วผมได้รัวๆเลย แบบบอลหนึ่งบอลนะต่อหนึ่งตัวเลยของผมอะ
โอ้ยของพี่เสียบอลไปหลายบอลแล้วเนี่ย
ตัวนั้นอะไรอะ ตัวนั้นเอ้ยตัวนี้นะเอ้ยตัวนี้ก็จับ <laughs> ผมจับหมดอะตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะจะทำ quest อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มันบอกว่าห้าคนแรกที่ได้รู้สึก อุ้ยพี่ผมเริ่มแล้วมันเริ่มติดยาแล้วของผม มันเริ่มดื้อแล้ว
ของเพื่อ ของพี่พังพังหลายอันละ
มันเริ่มดื้อแล้วพี่มันเริ่มดื้อแล้วผมต้องสู้ละมาวิธีการสู้นะครับทุกคนก็แค่กด R แล้วก็แบบเล็งโปเกมอนอ่ะแล้วก็กด R มันจะเป็นการสู้ นี่ติดไปติดสายฟ้าไป โอ้มันไม่เจ็บเลยอ่ะทำไมอ่ะ Quick Attack ไป สวยอยู่สวยอยู่ เอาดิขอตัวนี้ขอตัวนี้ผมไอตัวเนี้ย เนี่ยทุกคนพี่บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเวลาแบบ teleport ไปแบบโลกโปเกมอนใช่ไหมมันจะสุ่มที่แล้วมันมีโอกาสที่จะไปแบบไม่ซ้ำที่อ่ะทุกคนเพราะบางเซิร์ฟอ่ะมันจะกำหนดเลยว่าแบบ warp ไปปุ๊บต้องเกิดจุดเดิมอ่ะแล้วเวลาเดินหามันค่อนข้างจะลำบากทุกคนแต่เซิร์ฟนี้โอเคนะมันสุ่มอ่ะ โอ้พี่โปเกมอนผมจะตายแล้วอ่ะ
เฮียของพี่ก็จะตายเหมือนกัน
จับเลยแล้วกัน ติดไหม ติด ติดไหมติดไหม ไม่ติด เวล11ใช้ตัวอะไรสู้เดี๋ยวไม่มีตัวไหนสู้ได้เลย ยัดบอลรัวๆได้ไหมบอลเยอะ เอ้ยติดได้ผมได้ครบแล้วพี่5ตัว quest สำเร็จแล้ว เฮ้ยพี่ ผมได้ เฮ้ยพี่ผมทำ quest สำเร็จเป็นคนที่2
จบแล้วพี่ยังทำอะไรไม่ได้เลย
เย่ผมได้มาแล้วอีก กี่บาทวะ เช็คแป๊บ นี่ผมมีเงินอุ้ยพี่ผมเจอปิกาจู จับเลย
ของพี่มันต้องจับธาตุพืชอ่ะจับธาตุพืช20ตัวพี่จับธาตุพืชไม่ได้เลย
พี่ไปเอา quest ตรงอุ้ยพี่ผมได้ปิกาจูแล้ว
ฮะปิกาจู
ผมเจอปิกาจู
เบ้อยู่ไหนอ่ะ
ผมจับมาแล้วดิพี่ โอเคครับทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon เซิร์ฟนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมโปรโมชั่นเนี่ยบอกเลยว่า โอเคนะของฟรีก็เยอะนะครับทุกคนคือบอล
ใช่ใช่ของฟรีเยอะมาก
คือแบบพี่เข้ามาวันแรกคือบอลเต็มแบบบอลชุดกว่าแล้วอะแล้วยิ่งทุกคนแบบอยู่เป็นแบบ2
ใช่ใช่ใช่
ชั่วโมงอะไรเงี้ยอ่ะประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ได้อีกอ่ะเดี๋ยวก็ได้บอลอีกอ่ะบอกเลยว่าโอเคนะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเนี้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของใครที่อยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่เนี่ยขึ้นมหาลัยแล้วพี่น้ำชาก็ช่วงทำงานแล้ว
อืมใช่ใช่ ทำงานแล้ว
อาจจะแบบไม่ค่อยว่างออกมาแบบทำคลิปให้ทุกคนดูแต่ก็จะพยายามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย